ใช่ครับ
พันคอเลยหรือเปล่าครับตัวเนี้ย
บ่ครับ
บามัน
บามัน
อ๋อเนี่ย คุณพ่อเนี่ย พื้นที่ตรงนี้นะคุณพ่อบอกว่าขอไว้ได้ไหมเพิ่นว่าเอาไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะครับเนาะเนี่ยเป็นอาชีพเสริมเนาะครับเนาะเสริมสร้างรายได้เนาะครับเนาะให้แก่ครอบครัวเนาะครับเนาะที่บ่าวแอดเคยย้ำยับนับกันมา คนอำเภอวังยางเฮาน่ะถือเพิ่นมีที่หลายหลายที่บ่าวแอดมานะก็เป็นป่าเนาะพ่อเนาะ สุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่า พี่น้องปองป่ายสุขคู่สุขคนเนาะครับเนาะ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาเนาะครับ มื้อนี้บ่าวแอดก็จะพามาเที่ยวมาชมมาเบิ่งราคา ตรงที่เพิ่นเลี้ยงเลยเนาะครับเนาะนอกเหนือจากการเลี้ยงวัวที่บ่าวแอดจะพาไปเที่ยวไปชมเนาะครับเนาะอยู่ในที่ตลาดวัวเนาะครับเนาะ บ่าวแอดจะแนะนำเนาะครับมาอีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะที่น่าสนใจเนาะครับเนาะจะได้มาพูดคุยกับเจ้าของงัวโดยตรงนะครับเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์อีกนะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแก่คือเก่าเจ้าเดิมเนาะครับเนาะ พามาเบิ่งงัวตามที่ คุณพ่อคุณพี่เนาะครับเพิ่นมาเลี้ยงงัวเนาะครับโดยตรงเนาะครับเนาะตามบ่าวแอดมาว่าบ่าวแอดจะไปที่บ้านไหนตำบลไหนอำเภอไหนของจังหวัดนครพนมกับบ้านสกลนครแบบนี้มุกดาหารแบบนี้นะครับ ตามบ่าวแอดมาเลยครับ ไปชมนำกันนะครับเด้อสวัสดีครับ อันนี้มาจากช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เนาะครับเนาะ วันนี้บ่าวแอดก็มาเยี่ยมมายามเนาะครับเนาะ อ้ายชื่ออย่างเนาะ ชื่อเอกเนาะครับเนาะและคุณพ่อเนาะชื่ออย่างเนาะครับ
ชื่อสมพงษ์ครับ
ชื่อสมพงษ์อายุเท่าไหร่เนาะครับ
72ครับ
72 ปีได้แล้วเนี่ย อันนี้เป็นบ้านอะไรครับ
บ้านใหม่ไทยเจริญ
อ๋อบ้านใหม่ไทยเจริญเนาะครับเนาะ ตำบล
ตำบลวังยางครับ
ตำบลวังยางเนาะครับเนาะต้องมาใกล้ๆหน่อยเสียงตำบลวังยางอำเภอวังยาง จังหวัดนครพนมของเราเนาะครับเนาะวันนี้ พ่อกับคุณพี่เนาะครับได้มาเลี้ยง งัวกับควายเป็นบ่ครับอยู่ในนี่นะครับเนาะจักโตครับพ่อวัวตรงนี้น่ะ
16 17ตัวนี่
เดี๋ยวดูบ่าวแอดจะให้ชมบรรยากาศก่อนเนี่ย ใครอยู่กรุงเทพกรุงไทยต่างประเทศเบิ่งบรรยากาศของบ้านเฮาเนาะครับเนาะเนี่ย50กว่าตัวเด้อเพิ่นมาเลี้ยงมาแตะก่อนน่ะ
มันแคบเราขายออกขายออกขายซื้อดินนี่แหละ
นั่นเพิ่นขายคือดิดอกซื้อดินเพิ่นว่า มันแคบเพิ่นว่าเนาะมันหาบ่เลี้ยงงัวบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ผมก็ขายซื้อดินซื้อดอนไปแล้วซื้อเอาเพิ่นให้หน้าตะกร้าแบ่งออกจากกันแล้วก็ขายงูนี่แหละซื้อเอา พี่น้องขายก็ซื้อเอา
ตามพี่ตามน้องเนาะเพิ่นขายเนาะพ่อ
ดูว่านหญ้าเพิ่นก็5 ไร่ 6 ไร่นั่นก็ พี่น้องจะขายก็ขายแล้วก็บ่ได้เฮ็ดนาก็หว่านหญ้าไว้ให้งัวให้ควาย
อืมอันนี้เราเลี้ยงวัวแบบบ้านๆเนาะพ่อเนาะแต่อีกแบบหนึ่งเราจะเลี้ยงแบบวัวขุนเนาะคุณพ่อไม่ได้ขุนบ่
ครับ ไม่
เออเลี้ยงแบบนี้ก็รายได้ดีอยู่แล้วเนาะ
โอ้ยดีกว่ามันอันนั้นมัน
อืม ใช้ต้นทุนเยอะบอกบังครับคนที่ต้องมีทุนเนาะพ่อเนาะ
จำหาเงินให้เขาอ่ะนะ
อ๋อ
โหอาหารเพื่อที่หมดมันก็หมดสมมุติโง่5ตัวนี่มันก็ต้องให้เขา2ตัว
อืม
ผมไล่บางแล้วต้องให้เขา2ตัว
อืม
สมมุติเขาเลี้ยงโง่ขุน5ตัวนี่
ครับ
ต้องทิมให้เขาเลย2ตัว
อื
เขาได้ 3ตัว
ม สู้เราเลี้ยงแบบไล่ทุ่งแบบนี้ไม่ได้
บ่ชูในถุง
อืม
ชูในถุงนี่ธรรมชาติของมันเลยนะ
และคุณพ่ออะครับ บ่าวแอดจะถามเนาะครับเนาะว่าเลี้ยงวัวพันธุ์ไหนครับที่แบบไล่ทุ่งเนี่ยมันถึงจะราคาดีไม่ตกครับปะพันธุ์
บามันนี่แหละครับบ่ตกบ่ตก
บามันเนาะครับเนาะบ่ตกเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
และแบบ พันธุ์คอเลยนี่ก็ต้องเข้าไปขุนเนาะแม่นบ่พ่อ
ครับผมบ่ชอบ
อืมนี่ก็เป็นความรู้สึกของคุณพ่อเนาะครับเนาะ
ราคาบ่ถึงอันนี้คันที่ไปขายใช้กัน
อืม
ต้องขุนถึงจะขายได้
อืม แต่ตรงนี้เราก็ตัวเล็กๆเราจะคิดจะขายเราก็ขายแบบนี้เนาะ
จะขายได้เบิด
เออ โอ้นี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งของอีกแนวความคิดเนาะครับเนาะของคุณพ่อสมพงษ์ของเราเนาะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นเลี้ยงงัวมาก็บ่ได้น้อยปีแล้วเนี่ยเพิ่นมาเลี้ยงวัวแบบไล่ทุ่งแบบนี้ดีมากเลยเพิ่นบอกนะ
ครับ
กำไรงามสร้างเสริมรายได้เนาะครับ
ครับ บ่ได้เปลืองหยัง
อ
เปลือืงแต่ซื้อกับข้าวหั่นแล้วก็บ่อยากซื้อก็ได้
ม น่ะเห็นไหมเนี่ย เป็นนี่เป็นแนวความคิดของคุณพ่อ
สมมุติเฮาสิขุนนี่มันผัดเปลืองหัวเฮาอาหารเป็น หัวอาหารก็ได้ซื้อเขา
อืม
ห้ำเฮาก็ได้ซื้อเขาหญ้าเฮามีอยู่มันหักมันต้องมันอาหารเสริมเขา
อืม ไหนจะมาทำคอกอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แบบต้องรอเป็นปีกว่าเขาจะได้ปล่อยเนาะ
โอ้ก็
แต่ตรงนี้นะคือ
16เดือนจังได้ออก
แต่ตรงนี้เราคือแล้วแต่อารมณ์เราแบบ
ขุนได้ก็ ครับผมขึ้นจะขายยามใดก็เจ้าขาย
เนี่ยเห็นไหมความคิดของคุณพ่อฉีกแนวของบ่าวแอดเป็นความรู้ของบ่าวแอดอีกแบบหนึ่งในแขนงหนึ่งนะครับเนาะนี่เลี้ยงวัวควายแบบไล่ทุ่งเพิ่นว่ามันโอเคกว่ากับแม่นความเพิ่นเด้หนึ่งถ้าเราไปเลี้ยงโคขุนจริงอยู่ยอดเงินมันสูงเนาะพ่อเนาะที่ล่อเราทำใช่เปล่า
ครับ ครับรอให้เราทำ
เออแต่พอ มาเลี้ยงวัวไล่ทุ่ง สักปีหนึ่ง สัก7-8 เดือนเขาจะปล่อยก็ปล่อยแล้วแต่
ได้ขายได้
ใจเฮาเนาะแม่นบ่พ่อ
โง่ขุนเฮาขุนไปนี่มันสมมุติเฮาเลี้ยง5ตัวหรือ3อะนะ
อืมเนี่ยความคิดของคุณพ่อนะครับ
น้องชายผมเลี้ยงแล้ว
อ่า
น้องชายผมบ้วนน้องดอนเลี้ยงโง่ขุน5ตัว
ครับ
ทั้งทุนซื้อทุนหยังขาดไปหลายหมอเอารถ เหลือโง่3ตัว
อื
คือไหลเหลมันรถโอ้ทิมเอา
ม
หัวอาหารน้ำตาลรถ ทั้งยาชีดยาหยังเขาเดิน โง่ให้เขา2ตัว
อืมเนี่ยเป็นความรู้สึกของคุณพ่อให้บ่าวแอดได้ถามคุณพ่อเนาะเปรียบเทียบระหว่างเลี้ยงวัวขุน กับวัวไล่ทุ่งแบบคุณพ่อเลี้ยงเนี่ยคุณพ่อบอกว่า
ครับ ก็เลี้ยงโง่ขุนนี่มันบ่ได้ไปไส
อืม
อยู่เฮือนอยู่ศาลบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการได้
อืม
แต่ว่ามันหัก
ค่าใช้จ่าย
มันได้ เอางูให้เขาชำเลี้ยงงูให้เขาหาเงินให้เขาโลดว่าง่ายๆโลด
อืม ครับผม
เฮาเลี้ยงลูกทุ่งเฮานี่หาเงินเข้ากระเป๋าเจ้าของเอง
อืมเนี่ยบ่าวแอดได้มาเจอคนจริงและคนที่ได้ให้คำแนะนำบ่าวแอดได้ดีมากเลย
เฮาขาย100 บาทก็เงินเฮาโลดอันบ่ได้หักไปไส
อืม
ขายเท่าใดก็ได้เท่านั้น
ครับ
บ่ได้หักไปไส
เนี่ยคันพ่อเขาบอกว่าพ่อสมพงษ์บอกว่าถ้าใครสนใจเนี่ยจะยกทั้งคอกได้เลยเขาบอกว่าสนใจถ้ารักต้องใจรักจริงๆในการเลี้ยงวัวเพราะว่าท่านจะเปลี่ยนไปเลี้ยงควายเนาะพ่อเนาะเมื่อกี้ในที่พ่อบอกเนาะเนี่ย
ครับ ครับ
มาโทรตามเบอร์โทรนี่แหละเอาเบอร์โทรมาใหม่ได้พ่อ
097บ่เบิ่งก่อน <laughs> มันอยากลืม098
ครับ
774
เออ
7884
อืมคุณพ่อสมพงษ์บ้านใหม่ไทยเจริญเนี่ยตรงนี้ครับ เนี่ย หลานชายตรงเนี้ยนะครับเนาะฝากกดติดตามหน่อยเด้อบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะกดเข้าไปดูหน่อยยกช่อง YouTube นั่นน่ะเห็นอยู่บ่
อันนี้ก็ให้กระจ้อไม้แล้วนี่มีอยู่3-4 ตัว
อ
เอาให้
ื
แยกให้ครับ
มเนี่ย คุณพ่อบอก ยกให้หลานชาย แล้ว3ตัวเนี่ยมาเลี้ยงด้วยกันเนี่ยหลานชายเนี่ย
เพื่อว่ายังน้อยยังนุ่มเพื่อว่ามันใหญ่ขึ้นมามันต้องได้หลาย
เนี่ยเห็นไหมวางรากฐานให้ลูกให้หลานเนี่ยคุณพ่อนะคุณพ่อก็มีลูกจักคนคุณพ่อ
โอ้ยก็ อยู่3-4 คนนะลูกกันบ่อยู่กรุงเทพกรุงไทยเขาบ่สนใจ
อืม เนี่ยอยู่กับหลานเนี่ยเพิ่นว่านะเพิ่นก็ยกให้หลานได้3ตัวให้ กว่าจะเป็นหนุ่มมาก็ได้ออกลูกออกแม่แพร่พันธุ์เนาะพ่อเนาะเนี่ยเขาวางรากฐานไว้ให้ลูกให้หลานไว้หมดแล้วเนี่ยแต่ละคน
ครับ ต้องให้ อนุรักษ์ตัวนี้ไว้ต้องให้อนุรักษ์แบบนี้ไว้ผมเอานะ
อืม อืม
ให้เดินตามรอยนะครับ
ครับ
บ่เดินตามรอยว่าได้จมไปเต็กก็บ่เดินตาม
ครับ เป็นความคิดที่สุดยอดมากเลย
เฮามีไปแล้วนี่มันก็ คิดไปหากู้หายืมก็ได้
อืม
ก็เฮาบ่มีโง่มีควายนี่ไปกู้ไปยืมมันยาก
ครับ เนี่ยเป็นความคิดของคุณพ่อ
ที่มีรถยนต์2 คันไปยืมกับโง่10 ตัวนี่เขาเอาเงินให้10 ตัวเลย
อืม
สมมุติว่า ผมมีโง่10 ตัวนี่ แนว หลานนี่มีรถยนต์2 คันนี่ไปยืมนำ หัวหน้าแอดนี่ จัก20,000นี่ ไปยืมพร้อมกันต้องให้ผมโง่10 ตัวรถ2 คันนะต้องบ่ให้
อืม อืมเป็นในความคิดเนี่ยเห็นไหมบ่าวแอดโชคดีมากเลยที่ได้มาพบพ่อสมพงษ์นะครับ
มันสิแม่นความผมรู้สิแม่นจังไดแล้วผมก็อ่านใช้ชีวิตของผมตัวนี้
ครับผมเนี่ยการมุมมองของคุณพ่อสุดยอดมากผ่านไปผ่านมาบ่าวแอดต้องแวะอีกเพราะว่าความรู้ล้วนๆเลยจากคุณพ่อเนี่ยเพิ่นสืบทอดสืบสานให้ลูกหลานและบ่าวแอดก็เกิดความคิดใหม่เนาะครับเนาะที่ในการเลี้ยงวัวบ่าวแอดก็เป็นคนรุ่นใหม่
แต่ก่อนดินมันก็บ่ได้มีหลายแต่ขามีโง่มีควายผมขายก็ซื้อของพี่ของน้องไว้ก็เกิดหลายเฮ็ดบ่แล้วเลยเดี๋ยวนี้นะ
อื
หน้าก็บ่ได้เฮ็ด2บ่อน3บ่อนพุ่นแหล้ว
เพราะเราเลี้ยงวัว
ครับ
เรามีเงินทุนของเราในการเงินเลี้ยงวัวเนาะพ่อเนาะที่ไปซื้อไร่ซื้อนาซื้อสวน
ครับ ซื้อปลาไว้ดีกว่าฝากธนาคารอีก
ตัวนี้มันมีแต่เป็นกำไรได้ซื้อวัวมาตัวหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งมันก็ตกลูกตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะถ้าเราเลี้ยง2ตัวก็ได้4ตัวแล้วกับแม่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเป็น10ล่ะออกปีหนึ่งถ้า20 ตัวคูณขึ้นไปเนาะครับเนาะ
ยังบ่ได้นะเฮาเลี้ยง6ตัวนี่ปีบ่ได้นี่ต้องได้2 3 6ตัว2 3นี่ได้
เนี่ยท่านผู้รู้จริงเลี้ยงวัวแบบไร่ทุ่งเนี่ย
ยังบ่ได้ละอันนั้นน่ะ3 6ตัวนี่ต้องได้3
สุดยอดมากเลยแนวความคิดเนี่ยผมมาถูกทางแล้วผมมา
ก็เลี้ยงเขา10แม่นี่เอาปีละ8ตัว ปีละ8ตัวเอาก็ยังเว้าอันนั้นเลยล่ะ
การเลี้ยงวัวที่บ่าวแอด นำเสนอตลอดสร้างเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวเนี่ยตรงนี้แต่ก่อนนะคุณพ่อบอกว่ามีวัว 30-40 ตัวนะคุณพ่อเนาะเพิ่นก็ปล่อยไปได้พี่น้องเนี่ยในกระเป๋าเพิ่นกำมาแล้วเป็นธนาคารของครอบครัวของเราเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้ใน คอกของคุณพ่อน่ะ มีงัวพันธุ์ใดแน่เนาะครับ
ไทยใหญ่ครับ
ไทยใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ตัวหนึ่งก็ราคาอยู่ประมาณสูงสุดที่คุณพ่อ
ก็
ราคาสูงสุดก่อน
มีแม่เดียว80,000
ตัวหนึ่งนะ80,000แม่นบ่ครับ
ครับ
ตัวต่ำสุดประมาณเท่าไหร่ครับต่ำสุด
ลำชุดมันก็30,000 40,000นี่แหล้วครับ
30,000 40,000ต่ำสุดเนาะครับเนาะอยากรบกวนคุณพ่อพาไปเบิ่งแน่ครับว่าราคางัวเนาะอายเนาะกับควายเพิ่นก็เลี้ยงควายพร้อมในบรรยากาศเบิ่งนี่นะตรงนี้แต่ก่อนทำนาเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวนี้ก็เขาก็ไม่ได้ทำตรงนี้ใช่ป่ะ
ครับ ครับ ไป ครับครับ เขาสิทำอยู่ผมเลยเอาเข้าให้เขา เอาเข้าให้เขาเลยครับ
คุณพ่อ ตอนแรกเขาว่าจะทำนาแต่พ่อนะเอาข้าวยกให้เขา
ครับ
เขาจะเก็บไว้เป็นที่เลี้ยงวัวเนาะครับเนาะคุณพ่อสนใจมากเลยตามคุณพ่อมาครับ
ที่บน ครับครับ
เนี่ยวัย72 ปีเด้อคุณพ่อนะไปเดินไปชมวัวกันครับพ่อ
ครับครับ
เนี่ยตามบ่าวแอดมาเนาะครับเนาะเนี่ยนอกเหนือ มันก็อยากสั้นๆเนี่ยเด้อครับเพราะว่าบ่าวแอดก็
ธรรมดา
ไม่ได้ลงทุนอะไรเนาะครับเนาะเพราะว่า
ครับ
ก็ ทำแบบบ้านๆเอาไม่ได้ใช้ stand-in มาแบบสดๆด้นสดเลยนะครับเนาะไม่มีสคริปต์เด้อพี่น้อง
ผมก็ขายออกไปขายออกไปผมก็ซื้อทีนี่แล้วหัวหน้า ขายซื้อไป ราคาพอซื้อละขายงูเอาไปซื้อละ แต่ก้อนก็50 53แต่เก่าๆมันเลี้ยงมา
เลี้ยงวัวแต่ก่อนนะ53ตัวเนาะครับเนาะ
ครับแต่ก่อนก็เลี้ยง6ตัวจน53
เลี้ยงแต่ก่อนดั้งเดิมนะ6ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
จนทุกวันนี้นะมา ปล่อยไปแน่เนาะพ่อเนาะ
ปล่อยไปหลายเดี๋ยวนี้
ปล่อยไปหลาย
จ้งไว้น้อยแล้ว
ส่งเสียลูกเต้าเรียนเนาะและซื้อนู่นซื้อนี่เยอะแยะคุณพ่อบอกเนี่ยแต่ละตัวนะของคนพ่อเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะครับเนาะเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวบ่าวแอดจะให้คุณพ่อเคาะราคา แล้วก็จะมีควาย เพิ่นเลี้ยงควายพร้อมเนาะพ่อเนาะเอาควายมาเลี้ยงพร้อม
ครับ
นี่ตรงเนี้ยพี่มากับหลาน หลานชายเขาเพิ่นนั่นน่ะ เนี่ย มาเลี้ยงวัวอยู่ตรงนี้ เลี้ยงมาจักปีแล้วครับ บ่อนอยู่ตรงนี้น่ะ
โอ้ เลย 20 ปีแล้วครับ 20 ปีแล้ว
ตรงนี้นะคุณพ่อนะ ธรรมดาเพิ่นต้องทำนาเนาะแต่คุณพ่อนะบอกขอไว้ได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวพ่อเอาข้าวให้เนาะเออ
ครับ
เอาข้าวให้เจ้าของที่ ให้เพิ่นไว้กิน แต่เพิ่นจะไว้ที่ตรงนี้นะ เลี้ยงวัว ดูเลี้ยงวัวเพิ่นแต่ตัวละงามๆ ไอ้ตรงนี้จะเป็นพันธุ์บรามันเนาะครับเนาะพ่อเนาะ บรามันแดงเนาะครับเนาะ
นี่ก็บรามัน
อันนี้ก็บรามัน ตัวไหนที่
บรามัน ชาโลเลบ่มีครับ
ที่คุณพ่อบอกว่าตัวละ 80,000 ตัวไหนครับ
ตัวแม่แดงนะครับ ตัวย่างไปก่อนแม่แดง ผมขอให้ 80,000 แล้วผมบ่ขายนะ
ตัวแม่แดงตัวนั้นบ่
ครับ ครับ ผู้ล้วนนะครับ แล้วแต่ก่อนมันท้อง มีลูกนะ ขอให้ 80,000 นะ
ตัวนี้บ่ครับพ่อ ที่บักกะโลกนี่บ่
บ่ ตัวน้อยแดงแดง ตัวแดงแดงน้อยนี่
อ่ะ บรามันแดงตัวนี้ใช่ป่ะครับ
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
บ่ได้ว่าเท่าไหร่แล้ว ว่าลูกมันว่า
อ๋อ สองตัวแม่ลูกละ 80,000 บ่
ลูกหาก็ได้ 3 เดือน
และตัวเทิกตัวนี้ครับ ที่พี่คนเพิ่น อันนี้จะพ่อคร่าวๆของพ่อเท่าไหร่ครับเนี่ย
มันก็บ่แพงแล้ว ว่าง 20,000 ปลายนี่แหละ
เนี่ย ตัวนี้ 20,000 กว่าเนาะครับเนาะ ตรงเนี้ย
24,000 25,000
เออ อันแม่สาวบ่ครับตัวเนี้ย
ครับ
เนี่ย ตัวเนี้ยแดงๆน่ะ แม่สาวนะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์อะไรนะเมื่อกี้ พันธุ์คอเลยเนาะครับเนาะ แม่นบ่
ครับ
เนี่ย ถ้าใครสนใจเนาะครับเนาะ มาดูรูปลักษณ์เนาะครับเนาะ สนใจ ตัวนั้นก็
สาว อันนี้สาว
แม่สาว สาวใหญ่ ป่าในสมัยก่อน ป่าหอกป่าเห็ดเนาะพ่อเนาะ
ผมแล้วมาอยู่นี่ก่อนหมู่นะ
เนี่ย เห็นไหม ดั้งเดิมเลย คุณพ่อมาอยู่ก่อนเพื่อนก่อนฝูงเลย เพิ่นว่าเนาะครับ
กดกับหนทางนี้ก็บ่มี
แต่ก่อนหนทางตัวนี้จะเป็นดินแดงเนาะพ่อเนาะ
ครับ ไล่งัวไล่หยังคือมาเลี้ยงมานอนอยู่ตามฮ่มไม้ฮ่มตอกนี่แหละ นอนไปนะผมเอาผ้ายางคลุมเอานอนก็ได้
กี่ปีแล้วพ่อมาอยู่ตรงนี้นะครับ
พ.ศ. 2542 มาอยู่นี่นะ มาเลี้ยงวัวเลี้ยง
42 อยู่นี่ ผมไปเป็นทหารพอดีเนาะตอนนั้นเนาะ <laughs> เนี่ยหน้าตาของคุณพ่อ คุณพ่ออะไรนะครับ
สมพงษ์
พ่อสมพงษ์ นามสกุล
กำลิสุ
กำลิสุ
ครับ
เนี่ย วัย 72 ปี ส่งลูกส่งหลาน เบิ่งเนี่ยเพิ่นเลี้ยงงัว แต่ก่อนนะ 50 กว่าตัวบ่พ่อ
ครับ 52
52 ตัวนี่เบิ่งเนี่ย มากับหลานชาย เนี่ย ตรงนั้นก็จะเป็นที่เซาแดดเซาฝน เพิ่นมาเลี้ยงงงเลี้ยงงัว เบิ่งแน่ อาชีพเนาะครับเนาะ ไม่ได้ดูถูกอาชีพอื่นนะครับ แต่ตรงนี้คือคนที่ชอบวัวชอบควายเนาะครับเนาะ เราอยากมานำเสนอเหมือนบ่าวแอดมาแบบนี้ อยากนำเสนอแบบคนไหนที่เพิ่นไปกรุงเทพฯกรุงไทยเนาะ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีเนาะพ่อเนาะ
ข้าว ควายงามควายงามแล้วหาซื้อลิ้นไว้ ผมก็ซื้อปลาไว้
เนี่ยเลี้ยงเล่นๆเพิ่นว่าตอนนั้นน่ะเพิ่นเลยซื้อควายมาเลี้ยงพร้อมน่ะตรงนู้นน่ะลิบๆตรงควายเนาะครับเนาะเพิ่นเลยซื้อมาเลี้ยงเล่นๆต่อไปน่ะเราจะไม่ได้เห็นกันง่ายๆเลยเนาะแต่ตรงนี้คือ
ครับ
คนจังหวัดนครพนมที่บ่าวแอดไปแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอเริ่มหันกลับมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ
มีแต่เสริมสร้างรายได้เนาะเป็นกอบเป็นกำอะไรเนาะพี่น้องที่อยากแนะนำอยากส่งเสริมคนที่พลัดพรากเนาะครับเนาะคิดว่าไปทำงานแล้วเก็บเงินเก็บทองแล้วมาอยู่บ้านอยู่ซ่องเนาะ
ครับ
เฮาจะเฮ็ดอย่างดีเนี่ย มองดู
ผู้อยากได้ก็ให้เขามาเอามาหาเลือกปันอยู่ปันแบ่งไปเลี้ยงอยู่
นั่นเห็นไหมพ่อคุณพ่อบอกว่าถ้าใครอยากได้สนใจ
ที่คน คนสนใจอยากเลี้ยงคนบ่สนใจก็บ่อยากให้ปานใด
ต้องสนใจจริงๆเนาะครับต้องมีใจรักในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ครับ ต้องดูแลมัน
ต้องดูแลนะพ่อบอกว่ามาคุยกันได้เลยเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
เนี่ย เจ้าแรกเลยนะครับ พี่น้องของอำเภอวังยางของเราตรงเนี้ยอยู่บ้านอันเนี้ยบ้านอะไรนะพ่อ
บ้านใหม่ไทยเจริญ
บ้านใหม่ไทยเจริญเนี่ยที่เพิ่นเลี้ยงวัวมาก่อนเพื่อนในตรงนี้นะครับเนาะเพิ่นมาตั้งแต่อันนั้นเนาะครับเนาะเบิ่งเนี่ยแต่ก่อนนะ50กว่าตัวนะเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงอยู่คนเดียวนะเลี้ยงมาใหม่ๆนะ6ตัวเพิ่นว่าเนาะครับเนาะและตัวนี้ล่ะครับพ่อ
ตัวนี้ผมฮ้อง 40,000
ตัวนี้เนี่ยพ่อจะขายใช่ไหมครับเนาะอันนี้40,000นะครับ เนี่ยแม่ฮ้างหรือแม่สาว
มีลูกติดพร้อม
เนาะลูกติดเนาะครับเนาะ
ทั้งลูกทั้งอย่างเดียวผมฮ้อง 50,000
เออ
ลูกมันเถิกสูงบังหำน้อย
เนี่ยสองตัวเนี่ย พ่อเรียกเคาะอยู่ราคา50,000เนาะครับเนาะ
ครับ
เนี่ย ตัวเนี้ย และตัวสองแม่ลูกนั้นได้สะ
สองแม่ลูกนั่นมันท่านนั้นให้มันท้องก่อนสิขาย
เนี่ย
ให้มันท้องสิขาย
สูตรของคุณพ่อเวลาเราเลี้ยงงัวเยอะๆน่ะเราจะปล่อยไปที่ปีหนึ่งก็ประมาณจักโตครับ
อาจปล่อยไปกับปีละ4 ตัว 5 ตัวนี่แหละ
นั่นเห็นไหมปีละ4ตัว5ตัวเนาะพี่น้องเนี่ยเพิ่นจะปล่อยไปเพราะว่าต้องเอามาเป็นทุนเป็นรอนพ่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เนี่ยถ้าตามไปดูครับบักเทิกตัวนี้คือคักเทเนี่ยพ่อเนี่ยคือคักเทเนี่ย
ลูกตัวนี้แล้วนี่
เนี่ยสองตัวตัวผู้ตัวนี้เนาะครับเนาะกับตัวแม่ตัวนี้เนาะครับเนาะเพิ่นปล่อยที่50,000เนาะครับเนาะเนี่ยตัวสีเทาตัวนั้นน่ะเทิกเทาตัวเนี้ยน่ะเนี่ย คุณพ่อเพิ่นก็เลี้ยงควายพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เราที่บ่าวแอดพาไปนอกเหนือจากที่ตลาดโคกระบือเนาะครับเนาะมาดูเนี่ยนำจะมาคุยกับเจ้าของคนเลี้ยงจริงๆน่ะ ถูกใจนะคุณพ่อบอกรักในอาชีพนี้พ่อยอมเพิ่นว่าเนาะมาคุยกันได้เนาะครับให้ลูกให้หลานเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เนี่ยคุณพ่อน่ะบอกว่าเขาเลี้ยงมาน่ะ50-60ตัวแต่กับตอนนี้ก็คือโชคดีคุณพ่อเพิ่นบอกว่าเจ้าของที่ตรงนี้เขาจะทำนาเพิ่นบอกว่าในพื้นที่กี่ไร่เนาะพ่อตรงนี้น่ะ
16 ไร่
16ไร่แล้วนะครับ ตรงนี้น่ะ เพิ่นบอกว่าไม่ต้องทำปีนี้นะพ่อขอเอาข้าวของพ่อที่นาของพ่อน่ะ ยกให้เจ้าเอาไปกินเลย บอกว่าเอาปล่อยที่ว่างว่างเปล่าเนาะครับมาไว้ให้วัวเนาะครับเนาะเนี่ย สูตรลับของคุณพ่อเนาะครับเนาะเลี้ยงวัวอ้วนเฮ็ดไปไหนพ่อมีอยู่บ่แนวความคิด
ผมก็ไปเกี่ยวหญ้าผมว่านหญ้า16 6 ไร่
นี่เขาปลูกหญ้าไว้ด้วย 16 ไร่
ไปเกี่ยวมามือก็ล้อรถไถนั่นแหละ
แล้วคุณพ่อเอาวัวกับควายเนี่ย เวลาตอนเย็นๆ น่ะ เอาไปพักไว้ที่ไหน ที่บ้านบ่ครับ
อยู่นาครับ อ๋อ เถียงนา เถียงนากับพวกหลังโมเดิร์นน้อยนั่น
เดี๋ยวถ้าผ่านบ่าวแอดผ่านไปผ่านมาก็กลับมาสวัสดีคุณพ่อตลอดเนาะครับเนาะ
ครับ
เนี่ย เพิ่นบอกว่าใครสนใจอยากเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่หวงวิชาเลย แล้วก็เพิ่นก็แนะนำ ถ้าใครสนใจอยากเลี้ยงงัวอาชีพนี้นะ เพิ่นมาคุยกับเพิ่นได้เลย เพิ่นยกให้เอาไปเลี้ยง เพิ่นว่าเนาะ คุณพ่อเนาะ
ครับ
เออ แต่ต้องใจรักเด้เพิ่นว่านะ ถ้าปล่อยไปให้เอาไปเลี้ยง มันจะเป็นสายพันธุ์เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เนี่ย ตัวเมียตัวนี้น่ะเท่าไหร่ บักกะโหลกนี่น่ะ เนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวดำๆ ตัวเนี้ย
นั่นดำตัวเข่งของไม้นี่
เออ สองตัวเลย อันตัวนี้น่ะ
ยังบ่ทันได้เว้าแล้ว
อ๋อ ที่ผู้ใดมองหาอยากเลี้ยงงงเลี้ยงงัว นอกเหนือจากที่บ่าวแอดเอ้ย พาผมไปเบิ่งแน่ ผมอยากไปหาชมงัวตรงนั้นตรงนี้ ผมอยู่ไกลตรงนี้ บ่าวแอดก็พามาเบิ่งในสนามเลี้ยงวัวของคุณพ่อเนาะครับ สมพงษ์ของเราเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วเนาะครับเนาะ ว่าเป็นไผสนใจอยากติดต่อเนาะครับเนาะ สอบถามเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับวัวเนาะครับ มาหาเพิ่นได้เลยของคุณพ่อนี่ เหมือนที่บ่าวแอดไปหาพี่โรดเนาะครับเนาะ กับพี่ชาติตรงฝั่งนู้น ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นของคุณพ่อฝั่งนี้ ของบ้านอันนี้บ้าน
โนนหอม
บ้านโนนหอมตรงนั้นน่ะ อันนี้บ้านใหม่ไทยเจริญเนาะครับเนาะ เนี่ย เราจะมาเห็นกันตรงนี้ แต่ก่อนมันเยอะกว่านี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ตัดกกเข้าแล้วก็มาคบกันหมดแล้วก็โนนหอมเลี้ยงรวมกันเลย
ต่อไปก็วัวน่ะ สามสี่เจ้าไปรวมกันน่ะ จะเป็นร้อยเลยตรงนู้นน่ะ
100 กว่าพุ้น
100 กว่า พ่อว่าสนุกเนาะครับ มาเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะ นี่เป็นอาชีพที่
เอาน้ำไปกินอยู่นำกันกึบอยู่ล่ะ
เออ เพิ่นจะเอา
เอาหยังไปกิน ห่อข้าวกินนำกันท่งไฮ่ท่งนาพุ้นล่ะ หาอยู่หากิน ยิงกะปอม ขุดกบขุดเขียดไปจั่งซั่นล่ะ
ครับ คุณพ่อเนี่ยบ่หวงได้เพิ่นว่านะ เพิ่นพาบ่าวแอด เพิ่นว่าเพิ่นเห็นบ่าวแอดสนใจเนาะ เพิ่นพามาเลาะชมเบิ่งงัวเพิ่น เบอร์โทรที่บ่าวแอดขอกับคุณพ่อไว้เนาะครับเนาะ เพิ่นฝากไว้นะ โทรมาไถ่มาถาม ราคงราคานำเพิ่น สนใจไปใด เพิ่นแนะนำได้ หมู่พวกเพิ่นหลายเนาะครับเนาะ อยู่เป็นร้อยๆ ตัวเนาะพ่อเนาะ ในสังกัดของเพิ่นน่ะ
ครับ
ตอนนี้เขาก็จะเลี้ยงอยู่ตรงนี้ แต่พอสักพักหนึ่งก็จะห่อคงห่อข้าว พากันไปหากินรวมกันเป็นร้อยๆ กว่าโตพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย ยิ่งกว่าตลาดวัวอีก ตรงนี้ก็คือสนใจเนาะครับเนาะ ครับ มาอยู่บ้านใหม่ไทยเจริญ มาจะมาพบคุณพ่อสมพงษ์ของเราได้เนาะครับเนาะ บัดนี้ลูกหลานเนาะครับเนาะ มาเยี่ยมมายามมื้อนี้ ขอบคุณคุณพ่อสมพงษ์กับน้องชายเนาะครับเนาะ คุณอะไรอีหยังเนาะ อันนั้นนะ เอกรัตน์บ่ครับ
เอกราช
เอกราชเนาะครับเนาะ ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจที่ให้บ่าวแอดได้มาสอบมาถามเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการมีเพื่อนฝูงเนาะครับ ที่อยู่กรุงเทพฯ เพิ่นอยากมามอง ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้อยากมาเลี้ยงงงเลี้ยงงัวก่อนซื้ออย่างเนาะ เฮ็ดอย่างจะเฮ็ดอาชีพเลี้ยงวัวนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะครับเนาะ บ่าวแอดไม่ได้ต้องแนะนำแบบว่าถ้าเรามีอาชีพอย่างนู้นอย่างนี้เราก็ทำตามที่ใจ แต่คนที่อยากเลี้ยงวัวจริงๆอ่ะ มาโทรมาสอบถามคุณพี่คุณพ่อเนาะครับนะ คุณพี่ได้เลยเนาะครับเนาะ ที่เบอร์โทรของคุณพ่อก็ทิ้งไว้เนาะครับเนาะ บ่าวแอดก็ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจจากคุณพ่อนะครับเนาะ ขอบคุณมากมายเนาะครับเนาะ บัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมเรียบร้อยเนาะครับเนาะ กับพ่อสมพงษ์ของเราเนาะครับเนาะ มาเบิ่งมาชมควายและงัวของเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ที่เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะครับเนาะ บ่าวแอดสิขออำลาพาจากก่อนเด้อครับเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน มั่งมีเงินทอง ร่ำรวย ร่ำรวยตลอดปีและตลอดไป บุญยู้สู้ค้ำ รุ่งเรืองเรืองเหลื่อม อยู่ดีมีสุข สุขคู่สุขคนครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อๆ ไปนะครับ บ๊ายบายครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์ด้วยครับ